กินถั่วช่วยลดความอ้วนได้จริงหรือไม่ กินถั่วแล้วอ้วนไหม บทความนี้วิดีโอคลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อนที่ไปรู้จักกันฝากกดแชร์ ไลค์ Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ การรับประทานถั่วเป็นประจำมีทั้งประโยชน์และโทษพร้อมๆกันครับ โดยเฉพาะผู้ที่ออกกำลังกาย ซึ่งบอกได้เลยว่าเหมือนมีดสองคม ซึ่งคุณควรจะปฏิบัติตัวตามนี้ถึงจะได้รับประโยชน์จากการลดน้ำหนักด้วยถั่วครับ หนึ่ง รับประทานถั่วแล้วควรจะดื่มน้ำตามมากๆ สอง ถ้าหากคุณรับประทานเข้าไปแล้วคุณควรจะออกกำลังกายเป็นประจำ เพราะถั่วจะเปลี่ยนเป็นพลังงานและโปรตีน สามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าหากคุณไม่ออกกำลังกาย มันจะเป็นไขมันสะสมในร่างกายครับ นอกเหนือจากนี้ถ้าหากคุณรับประทานถั่วประมาณ ห้าร้อย กรัม มันจะทำให้คุณอิ่มได้ทั้งวัน และสามารถทำให้คุณมีพลังงานเพียงพอกับการออกกำลังกายในรอบเย็นได้เลยทีเดียว นอกเหนือจากนี้ยังมีข้อมูลอีกชิ้นหนึ่งครับที่น่าทึ่งนั่นคือถั่วนั้นสามารถเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานและไปเสริมสร้างเซลล์ในร่างกายได้ง่ายกว่าพืชผักชนิดอื่นถึงสองเท่า แต่ก็จะเหมาะกับกลุ่มคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำนะครับ เป็นไงบ้างครับกับวิดีโอคลิปนี้ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ